ไทยทีวีสีช่อง 3 ร่วมกับ บริษัทมีคุณอนันต์จำกัด เสนอ ทีเด็ดลูกหนี้
สนับสนุนโดย Hilux Revo
ลูกหนี้คนแรกวันนี้ครับคุณฮวนจากกาฬสินธุ์
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวอาหวนศาสตร์นอกค่ะ อายุ 49 ปี ปัจจุบันเป็นคนจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ ไปทำงานโรงงานเราก็ไปเจอกับสามีคนแรกของเรา ตัดสินใจที่จะใช้ชีวิตร่วมกันประมาณ 1 ปี เราก็เริ่มตั้งท้อง แฟนมาทำงานคนเดียวก็จะมีคนมาบอกมั่งว่าแฟนเธอไม่เหมือนเดิมนะ มีคนคุยนะ พอเราถามเราก็จะทะเลาะ เขาไม่เคยใส่ใจเรา เหมือนที่สามีหรือว่าภรรยาคนอื่นควรจะเป็น คือเขาไม่ได้ใส่ใจเลยจนเราคลอดลูกคนแรก
อืม
เราคลอดลูกคนแรก คนอีสานเขาจะอยู่ไฟ เขาจะอยู่ไฟ แม่บอกว่าให้ยายฮวนอยู่9 คืนเพราะเป็นท้องแรก แฟนเขาไม่เคยออกมาอยู่กับเรา ในการที่เราอยู่ไฟ เขาทั้งครอบครัวอยู่ข้างในบ้านหมด แล้วก็ปิดประตูปล่อยให้ยายฮวนกับแม่อยู่ที่เขาเรียกว่าหม้อกำน่ะ คนอยู่ไฟอ่ะ คนอีสาน แม่ก็จะลอง
คือมันต้องอยู่ยังไงคะ
มันก็จะเหมือนกับว่าเราก่อไฟแล้วเอากระปี๊บไปแขวนเอาน้ำร้อนเอาไว้อาบ แล้วก็จะมีเตาหนึ่งไว้กินเพื่อให้เรารักษาข้างในของเรา
อืม อืม
เพราะว่าเรา
คือต้องให้เราอยู่ในที่อบอุ่นตลอดเวลาเพราะว่าเราน่าจะเสียเลือดไปเยอะกับการคลอดลูกเออ
ค่ะค่ะ ค่ะมันจะต้องมีการเอาฟืนเนี่ยมาก่อไฟเพื่อไม่ให้ฟืนมันมอด
อืม
7 วันเขาไม่เคยมาอยู่ที่นี่เลย เขาไม่เคยมาดู
คือไม่ได้
แล้วเราอยู่กับใคร
เลย
ดูแล
อยู่กับแม่เอาแม่มาได้เหรอมาอยู่บ้านเขาได้เหรอ
อยู่กับแม่2 คน แม่ขึ้นไปได้เพราะว่าแม่ห่วงแม่
เหรอ
ห่วงเราว่าดูแล้วว่าสามีเราไม่เป็นอย่างที่คิด
เดี๋ยวไม่มีคนดูแลเรา
ใช่ค่ะ แม่ตามขึ้นไป อยู่ได้7 วัน แล้วคืนวันที่6ตอนกลางคืนวันที่จะตัดสินใจคำว่าแตกหักจริงๆอ่ะ แม่น่ะด้วยความมืดเขาไม่เปิดไฟ เขาไม่เปิดไฟมันไม่สว่างแม่ก็ลงกระไดไป แล้วก็ไปหอบฟืนขึ้นมา แม่ก็ไ
มันต้องมีคนช่วยดูแลเนาะ
ปสะดุดฟืนไอ้ที่มันแหลมๆน่ะทิ่มตรงเนี้ย
โอ้
แม่เนี่ยเลือดอาบขึ้นมา แม่เลือดอาบขึ้นมาแล้วก็บอกว่าฮวน ตัดสินใจนะลูกพรุ่งนี้ถ้ากลับบ้านกับแม่ก็คือออกไฟเลยกลับบ้านเรา
อืม
คือมันไม่ได้รักมึงหรอกถ้ามันรักมึงจริงๆมันไม่ได้
ต้องมาช่วยดูแลบ้างเนาะ
ใช่ มันไม่ได้อยู่อย่างนี้มันไม่นอนเปิดพัดลมข้างในหรอกมันไม่ได้ปล่อยให้มึงอยู่อย่างนี้หรอกถ้าจะตัดสินใจก็ตัดสินใจนะลูก ตอนนั้นยายฮวนก็เลยบอกว่าได้แม่ออกก็ออก แล้วตี 5
ไป คืนนั้นเลยป่ะ
ตอนสว่างตี 5 ค่ะ
อ๋อสว่างไปเอา
สว่างตี 5แม่ก็เลยเดินข้ามไปอีกบ้านหลังหนึ่งไปเอา
เอาลูกไปด้วยไหม
ใช่
เอาลูกไปด้วย
ไปเอาคุณยายคนหนึ่งที่เขาเอาคนบดหม้อไฟนะมาเอายายฮวนออกหม้อกำ แล้วทีนี้พอตี 5เขาได้ยินเสียงยายคนนั้นมาเขาก็เลยออกมาอาละวาดว่าพวกมึงทำอะไรทำไมไม่บอกกูมึงจะออกหม้อกำทำไมมึงไม่บอกกูพังมันให้หมด แฟนเราอ่ะพ่อของลูกเราอ่ะที่เราบอกว่าเป็นสามีเขาเตะทุกอย่างลงข้างล่างเตะกระปิ๊บพังไม้ที่เราใช้บังเราให้อยู่ไฟอ่ะพังลงข้างล่างบุ้มบุ้มบ้ามดังเสียงดังเราก็ทั้งร้องไห้แม่เราอุ้มลูกอ่ะกินหมากด้วยทะเลาะกับลูกเขยอ่ะ ขมากกระจายเต็มหน้าลูกเราเลยอ่ะ
เหมือนเลือดออกเลย
ใช่ค่ะทะเลาะกัน
ลูกก็ต้องเพิ่ง7 วันเหมือนกันคือเพิ่งคลอดแบบนั้นเลยเนอะยังเล็กๆทุกอย่างคือแต่ระหว่างที่อยู่อ่ะเขาก็ไม่มาถามไถ่ไม่ดูแลว่าเราเป็นยังไง
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ไม่ค่ะไม่พอเวลาเขาเลิกงานมา เขาอาบน้ำเสร็จเขาก็เข้าข้างในเหมือนในห้องนะปิด
อืม อืม
ประตูแล้วก็เปิดพัดลม
มาดูลูกไหม
ดูลูกแต่เราไม่ได้ถามเราว่ากินข้าวไหมหรือว่ากินกับอะไร
อืม หรือเป็นยังไงบ้าง
ใช่ใช่พี่จริงๆนะอันนี้คือเรื่องจริงเลย
เราก็ยังเดินเหินไม่ไหวอะเนอะเราเพิ่งคลอดอะ
ใช่ค่ะแม่เป็นคนซักผ้าขี้ผ้าเยี่ยวให้ลูกด้วยทุกอย่างแม่ทำหมด
อืม
เราก็ตัดสินใจแตกหักกันตั้งแต่วันนั้นก็ยายฮวนก็กลับมาอยู่กับแม่ที่บ้าน
อืม
แล้วลูกกินหมากไหมฮะโตขึ้น
โทษนะ
ไม่กิน ไม่กินหมากนะ
ไม่ค่ะพี่เชาไม่ค่ะ
เลิกกินหมากเรียบร้อย
พอดีจังหวะหมากกระจายแบบแล้วก็
จังหวะอ้าปากแล้วแบบ เข้าพอดี
อร่อยดี
ติดเลยติด
กระจายเลย
ติดหมากเลย
หมาก
กระจายเลยพี่เชาหน้าลูกนี่แดงหมดเลยพี่เชา
ครับผม <laughs> โตมาไม่ติดเนาะไม่
กระเด็นกระเด็น
ค่ะ
กินเนาะ
ค่ะ
ตั้งแต่
เหมือนตลกนะเพราะเราตอนนี้เหมือนตลกนะ
ใช่
หลังจากนั้นก็เลยแยกกันไปเลย
ตอนนั้นไม่ตลกนะ
แยกกันไปเลยได้ประมาณ
กี่ปีครับอยู่กับเขามาจากวันแรกจนถึงมีลูกครับ
เกือบจะ 2 ปีค่ะ
เกือบ2 ปี
ค่ะ
แล้วเกือบ2 ปีเนี่ยช่วงที่มีความสุขมีอยู่กี่เดือน
มีไหม
มีกี่เดือน
ก็มีค่ะคุณอามีค่ะแต่ว่ามันน้อยมาก มันเหมือนกับว่าเราแต่งงานกันแล้วเราใช้ชีวิต ให้มันเป็นคำว่าคู่สามีภรรยาแต่ถามว่ามันน้อยมากเราเป็นคนแคร์เขามากกว่าแม้กระทั่งเล็บมือเล็บเท้าเราตัดให้เขาหมด กับข้าวเวลาแม่ย่าทำเราต้องหาใส่พาใส่ถาดไปประเคนเขาจะไม่ยอมทำอะไรเพราะว่าเขาเป็นลูกชายคนเล็ก
อืม อืม
และโดนตามใจเราก็รักเขาเราทำทุกอย่าง
ตอนที่จีบกันเนี่ยเขารักเราหรือเปล่า
เขาไม่ได้รักเราเขารักเราแบบเพื่อนคือหยอกกัน
อ้าว
อีอะไรแบบนี้เพราะ
แล้วแต่งงานได้
แล้วไปแต่ง
เราเป็นแม่สื่อ
ไปแต่งงานทำไมอ่ะ
แล้วไปตกลงแต่งงานคุยกันยังไงตอนที่ตกลงจะแต่งงาน
ก็คนที่เราเป็นแม่สื่อไปติดต่อให้เขาไม่เอาอ่ะ
อืมอืม
ก็เลยคุยว่ามึงเอากับกูไหมอีเตี้ย
อ้าว
ตอนนั้น
พูดง่ายๆแค่นี้อย่างนี้เลย
ใช่มึงตอนนั้นเรายังเป็นเพื่อนกันนะคะเราเป็นเพื่อนกันเราบอกว่า อ่ะแล้วถ้ามึงรักกูก็เอาได้ ไม่รักก็เอาได้เดี๋ยวเราก็รักกัน
เขาพูดงี้เหรอ
ใช่ค่ะก็ทำงานไปทำงานมาทีนี้ก็เหมือนกับว่ามันน่าจะใช่เขาก็เลยให้แม่เข้ามาขอ
ว้า ว
โกรธแต่ว่าโกรธได้ประมาณ7 เดือน
อืม
เป็นไงเหมือนเดิม
ยิ่งแย่กว่าเดิม
เอา
ค่ะ
นี่ไง
ทีเด็ดลูกหนี้
สนับสนุนโดยเภสัช Advanced Whitening Serum
พอเราย้ายกลับบ้านนะเขามีตามมาบ้างไหมคะมาง้อมาอะไรมีไหม
เขาไม่ตามแต่
ไม่มีเลย
ค่ะมีแต่พ่อปู่แม่ย่ามาทุกวันบอกว่ากลับไปเถอะนางคิดถึงหลานกลับไปเถอะนาง
แล้วเราก็ไม่ใจอ่อนเนาะเราก็โกรธเราก็ไม่ตัดขาดเลย
โกร ธแต่ว่าโกรธได้ประมาณ7 เดือน
อืม
7
แล้ว
มันยังไง
เดือนที่เราเลี้ยงลูกอยู่ที่บ้านกับแม่
มีเวลาโกรธแค่นั้นด้วย โกรธ7 เดือน
แล้ว
ประมาณ7 เดือน
เดือนที่ 8 เป็นไง
อยู่ไฟ 7 วันไม่ไหวอันนี้เป็น 7 เดือน 7 เดือน
ตีไปง้อ
เราหอบลูกมาเลี้ยงกับแม่พอลูกกำลังจะนั่ง
หายโกรธ
เหมือนกำลังน่ารัก
อืม
ปู่กับย่าก็เที่ยวแย่งกันไปแย่งกันมาพอย่าแย่งไปแล้วก็ไปซ่อนคือแม่อยากให้แ
อ่
เอา
ม่ให้แม่ฟังเราไปตามมาเพราะว่า
า อ่า
เหมือนเขาจะยื้อว่าลูกอยู่กับกูมึงต้องเดี๋ยวแม่มันก็ตามมาพอแม่ไปเอามาได้แม่ก็ซ่อน
ก็รักหลาน อ๋อ
อ่า
เหมือนจะแย่งกัน
ทุกวันนี้ลูกยังเล่นซ่อนหาอยู่เลย
เอองงไปหมด
ค่ะเหมือนจะแย่ง
เออ แล้วยังไงต่อ
แล้วทีนี้ย่าก็บอกว่าไม่ไหวแล้วทำอย่างนี้ไม่ไหวทรมานงั้นก็กลับมาขอสู่ขอใหม่โดยการสู่ขอตามประเพณีคือยกขันห้ามาขอขมาให้ลูกชายเขามาขอขมาแม่เราบอกว่าต่อไปจะไม่ทำอีกต่อไปก็อย่าให้เป็นอย่างที่แล้วอีก
อืม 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 อ่ะ
ไม่ว่าจะเป็นสามีหรือภรรยาปู่ย่าจะบอกอย่างนี้เราก็ไป
อืม
ไม่แล้วยายฮวนไม่บอกเหรออ๋อไม่เป็นแบบครั้งที่แล้วเพราะว่าจะไม่ให้เงินแล้วเดี๋ยวจะเก็บเงินไว้เองได้
อ่า
ไม่กล้าพูดค่ะ
ไหม อ้าวยายฮวน
ทำไมอ่ะ
ไม่กล้าพูดคือเขามาขอแล้วเขาเอาขันห้ามาแล้วเขาก็ใส่เงินมา1,000
โอ้ย
กว่าบาทตามประเพณีคนอีสานไปเลย
กลับไป
บอกแม่
แค่นั้นเราโอเคเลยเรา
ดีอีก
ค่ะบอกแม่ว่าขอไปอีกสักครั้งหนึ่งแล้วทีนี้ก็กลับไปกับเขา
ไปเลย เราก็ไปอ่ะกลับไป
ได้ประมาณสัก 3-4 เดือน
เป็นไงเหมือนเดิม
ยิ่งแย่กว่าเดิม
อืม
เอา
ค่ะ
นี่ไง
ยังไง
ทุกอย่างเหมือนมันคนละขั้วกับตาลปัตร อะไรที่ไม่เคยเห็นเราจะได้เห็นคำพูดที่ไม่เพราะก็ไม่เคยเห็นก็เริ่มมาแล้ว
เช่น ก็เริ่มก็ได้ฟัง
เริ่มอีเริ่มไอเริ่ม
ได้ยิน
อืม
ก็มีการทะเลาะกันเรื่องเงินอีกเหมือนเดิมปู่ย่าพอเวลาตังออกทีนี้มันทำงานคนเดียวมันมีรายได้แค่คนเดียว
อ่าอ่า
ทีนี้ออกมาเท่าไหร่แม่ย่าเอาหมดให้หมดให้หมด ทีนี้เราอ่ะมันไม่มีอะไรขอแม่แต่10หรือ100แล้วก็ทะเลาะกันเอาตัดสินใจไม่ขอโทรมาหาแม่บอกว่าแม่ไม่ไหวแล้วกลับบ้านเถอะมันจะกลับบ้าน
อืม
กลับบ้านครั้งนี้ก็คือครั้งขาดเลยขาด
ขาดเลย
คือกลับ
เลย
ยาว
ไปอยู่ประมาณ4 เดือนแล้วกลับเลย
ค่ะขาดเลยค่ะกลับมา
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
แยกถาวร
ค่ะแยกถาวร
หลานอยู่กับใคร
อยู่กับแม่ของเราเพราะว่าแม่ไม่ยอมปล่อยเพราะแม่บอกว่าหลานแค่คนเดียวแม่เลี้ยงได้
อืม
ปู่ก็ยังขนาดครั้งที่ขาดแล้วปู่ก็ยังตามมาเอาแล้วเอาแล้วทีนี้ก็ซ่อนเหมือนเดิมอ่ะใครเอาไปก็คนนั้นซ่อน
เขาก็จะเล่นซ่อนแอบกันไป
หลาน
ค่ะ
อืม
ปู่ย่าตายายไม่เคยมีหลานเลยนี่หลานคนแรกครับ
ไม่ค่ะ
คน
เปล่า
ค่ะคนแรก
แรกโอ
คนแรก
ด้วย
้ยิ่งรักยิ่งผู้ชายหรือผู้หญิงคะ
ค่ะ ผู้ชายค่ะ
หลาน
อืม
ค่ะ
ผู้ชาย
ตอนนี้กี่ขวบแล้วคะลูก
ตอนนี้เขาน่าจะได้30แล้วนะคะพี่กิ๊ก
ถ้ามีเขามี
โอ้
คนที่บอกว่าสติไม่ดีใน VDR น่ะ
อ๋อคนน่ะเมื่อกี้เหรอ
อ๋อก็คือคนนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อที่สติไม่ดี
เหรอ
ค่ะ ลูกชายสติไม่ดีสติเขาไม่เหมือนเดิมด้วยอุบัติเหตุพอเราไปทำงานเราก็ห่วงเพราะว่าเขาเคยหายออกจากบ้านบ่อยๆเราต้องไปแจ้งความคนหายด้วย
อ่ะย้อนกลับไปเนาะตอนนั้นพอเราขาดเลยเราเลิกขาดแล้วแน่นอนลูกประมาณน่าจะขวบหนึ่งแล้วตอนนั้นใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นานเท่าไหร่ไปเจอสามีคนที่สอง
คนที่สอง
ถามว่านานเท่าไหร่เราเจอเขาคนแรกเลยนะ
เอ้าเจอก่อนเหรอ
ยายฮวนเจอเขาคนแรกก่อนที่ยายฮวนจะเป็นเพื่อนกับพ่อของลูก
เป็นใครแล้วคนนี้เป็นใคร
อืม
เขาก็เป็นคนต่างจังหวัดคือเขาเป็นคนขอนแก่นเขาก็ไปทำงานโรงงานที่ยายฮวนทำ
อ๋ออยู่โรงงานเดียวกันนี่แหละ
เขามาจีบเราคนแรกด้วยเราไม่ชอบ
หรอ
อ๋อ
ชอบ
เราไม่
ขี้เหร่เราบอกว่าเขาขี้เหร่เรา
ไปชอบคนนี้
แสดงว่าเขารู้เรื่องตลอดเขาก็อยู่โรงงานนั้นตลอด
ตลอดทุกๆอย่างเวลาผ่านไปปี2 ปีเขาก็ยังรู้หมดรู้กระทั่งว่าเราเลิกกันพอเราเลิกกันเสร็จเราก็ไปทำงานทีนี้
รู้หมด อืม
แฟนคนนี้ก็เลยบอกว่ายังรอนะ
อ
ไม่ว่าจะมาในสื
อืม
ม
ถานะไหนค่อยก็รอเจ้าประมาณเนี้ย
อืม
ค่อยฉันก็รอเธอไม่ว่าเธอจะเป็นม่ายหรือเป็นอะไรมา
อืม แต่เราไม่เคยชอบเขาเลย
ไม่ชอบ
อืม
เพราะว่า
เหมือนกับว่าเขาขี้เหร่ตอนนั้นสวยเหมือนกับว่าเราเรียก
<laughs> ตอนนั้นเราสวยอะเนาะ
เหมือนกับว่าเราเลือกได้
เออ
มีคนจีบเยอะเหมือนกับว่าเราเป็น
เออ
อ๋อ
สาวที่หน้าตาดีนิดนึงในหมู่บ้าน
เออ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 มีคนจีบเยอะ
มีคนมาชอบเยอะ แล้วทีนี้เขามาจีบอย่างเงี้ยพอเขาขึ้นหน้าบ้านเราก็ออกหลังบ้านเราไม่ชอบเขา
อ๋อไม่ชอบอืม
แล้วพอทีนี้เรากลับมาในสถานะแม่
ไม่ไหม้
ไม่ไม่
ถ้าอีสานจะเรียกแม่ฮ้าง
แม่ฮ้าง
แม่ฮัง
ใช่ถ้าแม่ไม้นี่ก็ต้องเป็นสามีเสียชีวิต
สามีเสียชีวิต
อ๋อ
ค่ะถ้าอีสานก็จะเรียกว่าแม่ฮ้าง
แม่ร้างอย่างนี้เนาะแบบร้างลา
ค่ะแม่ล้างมีลูก
แม่
แม่ล้าง
อย่างงี้ป่ะ
ล้าง
ติด
อืม
แม่
พี่วัวแล้วตอนที่แฟนคนเนี้ยคนที่บอกหน้าตาขี้เหร่อะตอนเราท้องเขาเห็นไหม
เห็นค่ะพ่อทำงาน
เขารับรู้ตลอด
ทำงานที่เดียวกัน
เห็นพอเวลาเราท้องเราจะไปเข็นแป้งดิบมาเพื่อเข้าห้องอบ
ทำงานอะเนาะ
เขาก็จะบอกว่าหนักไหมอีเตี้ยเขาจะบอกอย่างนี้เขาจะแซวทุกวัน
เขา อ๋อเขาก็จะแซว
ค่ะเขาอยู่เขาแบบ มันเป็นโรงงานของ
เขาเรียกเราว่าอะไรกันอีเตี้ยเหรอ
อีเตี้ย
สวยเราสวยนิดนึงเนาะแล้วเขาเรียกเราอีเตี้ย
อีเตี้ย ค่ะสวยนิดนึง
แล้วเราเรียกเขาว่าอะไร
เราก็เรียกบักอ่วม เพราะว่าเขาจะอ้วนนิดนึงค่ะบักอ่วม
อ๋ออ้วน
บักอ่วม
ค่ะ
บักอวบ
ค่ะ
อ๋อ
หยอกล้อ
ภาษาอีสาน
หยอกล้อ
มีเนื้อมีหนังฉายา
เป็นฉายา อืมเขาก็เหมือนกึ่งเหมือนจริงๆแล้วเป็นห่วงไหมแต่ว่ากึ่งแซวว่าหนักไหมอย่างเงี้ยเนาะ
นะฮะ
ค่ะเหมือนกับว่า
หนักไหมอีเตี้ยอย่างเงี้ยเหรอ
ก็แซวชอบ
เขาดูเราตลอดเวลาแต่เราไม่ใส่ใจเขา พอวันที่เขาบอกว่ารอนะยังรอไม่ว่าจะมาในสถานะไหนเขาจะรับได้หมด เราเริ่มลังเลเพราะว่าวันในสถานะนั้นแฟนเรายังทำงานอยู่เลยพ่อของลูกเราก็ยังอืยู่ในโรงงานเดียวกัน
อ ม อืม
เพียงแต่อยู่คนละกะ
อืม
เราจะเวียนว่าย
แต่เราหมดใจแล้วใช่ไหมเราหมดใจไหม
ถามว่าหมดใจไหมมันยังมีคลุมเครือ
อ่า
ทั้งจะรักคนนี้ทั้งนั่นก็พ่อลูกของลูกเรา
อ๋อ
มันเหมือนจะตัดสินใจก้ำกึ่ง
เรายังมองว่าเขาหล่ออยู่ไหม
ใช่ค่ะก็ยังบอกว่าหล่อแล้วก็พ่อของ
อ๋อเรายังมองว่าเขาหล่อ
ตายแล้ว
ลูก
กำบังตา
ฝังใจแล้ว
อืม
ค่ะ
แล้วเราคุยกับคนที่ไม่หล่อยังไงอ่ะพี่ฮาพี่
มัน
ก็คุยกันปกติเหมือน
ฮวน เจอหน้าคุยกันหรือว่าคุยแบบผ่าน Facebook หรือว่า
ไม่ค่ะสมัยนั้นเป็นจดหมายไม่มีโทรศัพท์
จดหมายเหรอ
ค่ะเขาจะบอกว่าถ้าจะเลือกแฟนคนเดิมก็ให้บอกนะ คือจะได้ตัดใจได้
อ่
คลาสสิกอ่ะ
อืม
า
แล้วทีนี้เขาก็จะบอกว่าถ้ายายฮวนถ้าอีเตี้ยไปเลือกแฟนคนเดิม ขอผูกคอตายแล้วนะลาโลก
นี่
อ่า
เขาอายุมากกว่า
อายุมากกว่าค่ะ 7 ปีค่ะ
กี่ปี
7 ปี
7 ป
ค่ะ
ี
ตอนนี้นี่
อืม
รู้อย่างว่าคนที่จะเป็นสามีเนี่ย หล่อหรือไม่หล่อไม่สำคัญหรอก
ตอนนี้เหรอคะคุณอภิษณุมองที่ว่าไม่หล่อก็ช่างละไม่เอาละขอให้เขารักเราพอแล้วก็เป็นคนดีสามีคนนี้ดีมากๆเลยค่ะ
ใช่ ถ้าคนดี
อืม
รักเราเนี่ยนะสุดยอดแล้วที่จะเป็นสามีเรา
ค่ะ ค่ะ เขาดีเสมอต้นเสมอปลายนี่จะเข้าปีที่30แล้วที่เราใช้ชีวิตร่วม
โอ
โอ
กัน
้
้ โอ
ไม่มีข้อไหน้ที่จะติเขาได้เลยเนื่องด้วยว่าคนคนนี้เขาจน
อ๋อ
ทำให้แม่ของยายฮวนเกลียดเขามาก
เอ้า
เอา
อ้าว
ถ้าคุณเป็นคนมีหนี้และอยากมาร่วมรายการกับเรา ส่งเรื่องราวการเป็นหนี้ของคุณมาที่ Facebook ทีเด็ดลูกหนี้กด 33
ทีเด็ดลูกหนี้
จากวันนั้นที่เขาเขียนจดหมายถ้าอีเตี้ยกลับไปเอา <laughs> ผัวคนเก่า
ค่ะ
จะผูกคอตาย
ใช่จริงๆ
พออ่านจดหมายแล้วยายฮวนทำยังไง
ส่งเชือกไปเลย
ว้าย
ก็เลยบอกว่า
บ้าบอ
เพื่อนของเขาบอกว่าไปนะถ้ามึงไม่ไปวันนี้นะไปที่บ้านเขามันจะผูกคอตายเลยนะเพื่อนของแฟนบอก
โอ๊ยเหรอเพื่อนมาบอกด้วย
ออกจากงานเราก็นั่งรถโดยสารไป
เขาจะทำจริงๆไหม
เขาบอกเขาไม่ทำเขาหลอกให้มา
เรียบร้อยหลอกให้ไปเจอ
เราไปเราก็ไปชะเง้อคอที่บ้านเขาเห็นแม่ของสามีคนปัจจุบันบอกว่ามาทำไมอีลา
เออ
เราก็บอกว่าได้ยินว่าพิทิศจะผูกคอตาย
อืม
จะมาดูแม่ย่าก็เลยบอกว่ามันนอนดูทีวีอยู่ข้างบนเราก็ไปชะเง้อคออ้าวเจ้าสิผูกคอตายเหรอยายหวนก็พูดภาษาบ้านยายหวนบอกแล้วตัวให้มา
อืม อืมหลอกให้มาตั๋วให้มา
แล้วที ค่ะแล้วเขาก็บอกว่ากลับบ้านนะเย็นนี้จะไปส่งให้เดี๋ยวจะบอกแม่ตามไปขอวันหลัง
อืม
อืม
แล้วเขาก็เอารถเครื่องมาส่งโดยที่เราไม่เขาไม่กอดเราแม้สักคำหนึ่งอ่ะเขาไม่ทำอะไรไม่แตะต้องเราเขาเอาเรามาส่งบ้าน
อืม ก็คือให้เกียรติ ไม่ล่วงเกินไม่
ใช่ค่ะเขาเอาเรามาส่งบ้านให้แม่แล้วก็บอกว่าอีก3
อืม
วันเดี๋ยวตามมาขอนะแม่
แล้ววันนั้นเราเสียใจไหมเขาแบบทำไมไปส่งบ้านอะไรอย่างเงี้ยเราเสียใจไหมเพราะว่านั่งรถมาหาแล้วเนี่ยยังไงเนี่ย
น่ารักเนาะ เนาะ
ไม่ค่ะไม่เสียใจเพราะว่าเราคิดว่าผู้ชายคนมันซื่อดีนะเราคิด
ดูใจไปก่อน
ค่ะแล้วเขาก็มาตามสัญญา3 วันเขาพาแม่ย่า
อืม
มาสู่ขอก็ทำตามประเพณีแต่ว่าเนื่องด้วยว่าคนคนนี้เขาจนเขาไม่มีค่าสินสอดมาตามนัดหมาย
อาๆ
อ๋อ
ทำให้แม่ของยายฮวนเกลียดเขามาก
เอา
เอา
อ้าว
คือ เหมือนมันเสียหน้าเหมือนมันเสียเกียรติคนในหมู่บ้านเขาก็ลือว่ามันไม่มีค่าสินสอดมาขอแล้วเหมือนมันจะมาอยู่ด้วยกันเลยโดยที่เขาไม่ให้ค่าสินสอดค่ะ
อืม
พ่อไม่ได้ว่าอะไรแต่แม่กับยายเกลียดที่สุดขนาดซ่อนกระติบข้าวไม่ให้กินข้าวบอกเกลียดเขาแม่ของแม่เนี่ยเกลียดจนกระทั่งเกือบจะวาระสุดท้ายของชีวิต
อืม
เหรอ
โหอย่างนั้นเลยเหรอ
เกือบอีก 2-3 เดือนจะจากโลกเนี่ยคุณยายเนี่ยก็เลยตัดสินใจยายบอกว่า เอากับข้าวอยู่ข้างบนเอามึงเก็บไปให้มันกินด้วยนะแล้วก็บอกว่า
อ๋อถึงจะหาย
กูไม่เกลียดมันแล้ว
โอ
โอ้โห
หลังจากนั้นยายก็ป่วยแล้วมาหับมาหายแล้วก็ยายก็
้ เสีย
เสีย เขาชนะทุกอย่างเขาชนะแม้กระทั่งแม่หนูที่เกลียด
อืม
แล้วพอหลังจากแต่งคือเขามาอยู่บ้านเรา
ค่ะมาอยู่บ้านเรามาอยู่เลี้ยงลูกของเรา
แล้วแต่ว่า เขาก็ดีทุกอย่างเลย
ทุกอย่างเลย
เงินเดือนมีปัญหาเรื่องเงินอีกไหม
ไม่อันนี้เราไม่ได้ทำเป็นเงินเดือนคือเราหารับจ้างตามหมู่บ้านเราไปตัดอ้อยดาหญ้าขุดมันทุกอย่างคือเรารับจ้างตามหมู่บ้านทุกอย่างคือเมียหมดเลยเขาให้เมียหมดเลยบาทหนึ่งเขาก็ไม่
เปลี่ยนงานเหรอ แล้วตัวเขายังทำ อ๋อ
แล้วเราบอกแม่ไหมว่าทีนี้เขาให้เงินมาหมดเลย
เก็บ
เออ
บอกค่ะแล้วแม่ก็รับรู้แต่ความเกลียดนะคือมันไม่ได้ค่าสินสอดก็ยังเกลียดอยู่นั่นแหละ
กลับกัน
แล้วเราก็แล้วลูกเขยคนนี้น่ะมีให้เงินแม่ยายด้วย
ทำไมเราไม่ อืม
ให้ทุกอย่างให้ที1,000 2,000ให้ขนาด 5,000 ก็ให้ก็ยังไม่ชนะใจ
อืม
โอ้
ใช้เวลาเกือบ20 ปีกว่าแม่ยายจะยอมรับ
และทีนี้พอมาอยู่ด้วยกัน
อายเขา
ค่ะ
และไงเริ่มทำ
เขารับจ้างเขาขยันทำทุกสิ่งทุกอย่าง
เขาไม่เกี่ยงงาน
ไม่เกี่ยงงาน
แล้วไปเป็นหนี้ได้ไงอ่ะ
ได้เงินเท่าไหร่ก็มาให้เรา
ไปเริ่มเป็นหนี้ได้ไง
การเป็นหนี้มันเริ่มเมื่อ2 ปีที่แล้ว
ครับ
พี่ชายคนหนึ่งเขาทำธุรกิจผู้รับเหมาซื้อสวนมันตามหมู่บ้าน
พี่ชายของใคร
คนในหมู่บ้านที่เรานับถือเขาทำแล้วเขาได้กำไรดีอ่ะ
เราเห็นเขาทำแล้วดูแบบเอ้ยเจริญรุ่งเรืองขึ้นเราก็เลยขอตาม
ค่ะ เราก็ไป
เอาบ้าง
ไปด้วยได้ไหม
เราไปทำกับเขา2 ปีมีกินมีใช้มีทองใส่ด้วย
โอ้
ดีใจ6 วัน
ไปทำกับเขานี่ไปทำอะไรบ้างแล้วแบ่งกันยังไง
ก็สมมุติว่าสวนมันเราไปซื้อ10 ไร่เราซื้อในราคา 50,000 แล้วทีนี้มันเกินคาดคือมันได้ไร่หนึ่งก็6
ค่ะ
ตันทีนี้มันตอนนั้นมันตันละ
อืม
2,000 กว่า 2,700 2,600 แล้วแต่ช่วง
อืม
บางทีกำไรสวนหนึ่งนะ 60,000 70,000
วู้ก็แบ่งกัน 3 คน
แล้ว ค่ะเขาก็จะหักค่ารถไถส้มเขาออกไร่ละเขาก็จะหักค่าขนลากของเขาที่เอามาขายโรงงาน
อ่า
อืม
เขาได้เยอะทีนี้เขาเริ่ม
แต่คือที่เมื่อกี้บอกว่ามันเกินคาดคือตอนที่เราซื้อเราก็คาดคะเนกันด้วยตาเปล่าว่ามันน่าจะมีอยู่ในดินเท่าไหร่อย่างเงี้ยเหรอคะ
เรานับด้วยนะคะเรานับต้นด้วย
อ๋ อนับต้นด้วย
10 ไร่นี่มีกี่ต้นเราเดินนับเลยเดินนับช่วยกั้น
โอ แล้วเพื่อจะได้
ค่ะเราจะได้มาคำนวณคนนี้จะเดินแบบนับร่อง
ต่อรองราคา
จะได้กะได้ใช่ไหมว่าประมาณเท่าไหร่
คนนี้จะ ใช่ค่ะคนนี้จะเดินนับต้นพอเรามาคุยกันแล้วว่ามีเท่าไหร่เท่าไหร่ต้นเราก็จะมาคูณใช่ค่ะเราจะคูณแบบว่าเอาประมาณ
อืม เท่านี้ ก็ขอซื้อเขาเหมา
ใช่ค่ะ
แล้วพอไปขุดมันได้มากกว่าที่เราเห็นเหรอคะ
ใช่ค่ะแม้เจ้าของสวนเขาก็ไม่รู้มันอยู่
อ๋อ
ณตอนนั้นได้
ในดิน
อ๋
มากกว่า
ได้มากกว่า
อ
ใช่ไหม
อ๋อเรา
ได้มากกว่าแน่นอน
ก็เลยมีเงินเข้ามา
ก็กำไรเยอะเลย
ใช่ค่ะมันไม่ถึงกับเป็นคนรวยแต่มันมีกินให้ลูกกินได้
ตอนตกลงซื้อเนี่ยเราจะทราบไหมว่าเมื่อถึงฤดูขุดหัวมันเนี่ยราคามันจะเท่าไหร่
คือถ้าสมมุติว่าโรงงานตอนนี้เขาซื้อตันละ 3,000 3,000 เราก็จะไปดูสวนมันแล้วเราจะไปคุยกับเจ้าของเขาเราจะพยายามคุยต่อรองให้ได้ถูกที่สุด
เราจ่ายเงินเสร็จแล้วเราถอนเลยไหมหรือว่าคอยก่อน
ค่ะเราถอนเราเอาไว้ไม่ได้เราซื้อในราคาตอนนั้นเราต้องถอนตอนนั้น
อืม
แสดงว่าเราเช็คราคาได้เราไปคุยกับโรงงานก่อนว่าโรงงานจะรับซื้อเท่านี้เท่านี้งั้นเราก็ไปต่อราคาตรงนี้เพื่อให้เราเหลือกำไร
อันนี้ปุ๊บ ใช่ ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ
อืม
แล้วมันไปพลาดตอนไหน
ตอนที่เลิกจากพี่ชายค่ะตอน
มันก็ฟังดูดี
ทำกับเขามาได้2 ปีพออยู่พอกินแล้วก็มาคุยกับแฟนว่าถ้าสมมติเราทำเรา
ทำเองแล้ว
ค่ะเราไม่ถูกหักค่ารถไถเราไม่ถูกหักค่าขนลากเรามีรถของเราเราจะเหลือส่วนนั้นเยอะ ทำ
อ๋อกำไรเยอะขึ้นนะ
ค่ะออกจากพี่ชายมาได้2 ปีก็ยังโอเคอยู่ พอหลังจากโควิดปุ๊บเขาบอกว่าแป้งมันสำปะหลังส่งออกนอกไม่ได้ราคาจากตันละ 2,700 ดิ่งฮวบลงไปอยู่ที่ 1,600 เราซื้อสวนมันในราคาไร่ละ 10,000 หรือ 9,500 เราพอเราขุดไร่หนึ่งไปขายเราได้ไร่ละ
ขาดทุนเลย
6,000
อ๋อขาดทุนเลย
ขาดทุนยับเยิน
เรื่องราวชีวิตกำลังเข้มข้นเลยนะครับแต่เวลาหมดลงเสียแล้วมาติดตามกันต่อในวันพรุ่งนี้ครับ
ดูไม่ออกเลยว่าจะหาทางออกยังไงแต่ผมมองอย่างเดียวว่า คุณฮวนกับสามีเนี่ยเป็นคนเป็นชาวบ้านธรรมดาที่ ขยันขันแข็งแล้วก็คิดใหญ่
เริ่มชีวิตใหม่เสียดายเวลาแต่ทำอ่ะมันก็ทำได้แต่ตอนนี้ยังมองไม่เห็นว่า400,000 กว่าจะเอาตรงไหนใช้มันลำบากเนาะ